สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาเรียนรู้ดูวันเดือนปีเกิดแบบเจ็ดตัวเก้าฐานนะครับ ที่มีรหัสเป็นสามสองหนึ่งจวดเลยนะครับสามสองหนึ่ง ภาพเปรียบเทียบนะก็เกิดวันอังคารเดือนสองก็ได้หรือเดือนเก้าก็ได้ นะครับที่เป็นรหัสสามสองหนึ่งปีมะแม่หรือปีชวดก็ได้นะครับ มันจะย้ำอยู่สองปีนี่แหละที่เอาเจ็ดลบออกมาก็ได้ได้สามสองหนึ่งเกิดวันอังคารอยู่ในทิศของตะวันออกเฉียงใต้นะครับมีเสือเป็นเจ้าครองอาณาเขต หมายความว่าผู้ที่เกิดวันนี้ก็จะสามารถเป็นคนที่มีอำนาจในการครอบครองมีพื้นที่อาณาเขตของตนเองก็เหมือนเสือนั่นแหละครับเสือมันก็จะมีอาณาเขตล่าของมันอยู่เหมือนกัน นะบุคคลที่เกิดในทิศตะวันออกเฉียงใต้นี่ จึงเป็นคนที่มีความกล้ามีทั้งความขยัน มีอำนาจบารมีในการปกครองในถิ่นของตัวเองและก็จะเป็นคนที่ทำเพื่อครอบครัวเพื่อปกป้องครอบครัวอาณาเขตดินแดนของตัวเอง นิสัยใจคอการทำงานเมื่อเป็นฐานสิบสองจึงมีพละกำลังในการต่อสู้การทำงานในการหาเงินที่มากอยู่นะครับ มีความตั้งใจที่สูงเป็นคนขยันเอาการเอางานหรือว่าเงินรายได้ตัวนี้มันจะต้องเกิดมาจากงานงานที่มี ฐานกำลังพระราหูเนี่ยโอ้ราหูนี่เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความ กล้าความลุ่มหลง หลงตัวนี้มันก็หลงได้หลายอย่าง นะครับแต่มองว่าเป็นหลงก็ได้แต่มองว่ามั่นใจตัวเองสูงก็ใช่ จึงหากเทียบเป็นงานนะมันก็เป็นได้หลายงานนะเป็นงานเหล็ก งานออกงานเชื่อมงานฝีมือก็ได้นะครับหรือชอบในลักษณะการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ทำอะไรที่มีลักษณะการเสี่ยงนิสัยใจคอก็เป็นคนกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ ลักษณะแบบนี้จะเป็นช่างฝีมือก็เป็นช่างฝีมือที่เก่งก็ได้หรือจะทำในลักษณะ เป็นรับราชการก็ได้เหมือนกันนะครับ มันออกได้หลายหน้านะครับแล้วแต่ว่าเจ้าตัวจะมีความชอบแบบไหน ดาวจันทร์เป็นตัวบอกว่าเป็นคนที่มีความอ่อนโยนในลักษณะการกระทำการปฏิบัติทำสิ่งใดก็ จะได้การสนับสนุนจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ วันเกิดบอกว่ามีความกล้าความขยันความ ดื้อในตัวเองมุทะลุในตัวเองอยู่เหมือนกันดังนั้นความกล้าตัวนี้มันไม่ใช่กล้าไปทางแบบนักเลงซะทีเดียวแต่เป็นลักษณะของการทำมาหากินแต่ว่าอย่ามายุ่งกับฉันมากจนเกินไป นะครับลักษณะแบบนี้เพราะเหมือนเสือมันก็ซุ่มเงียบนั่นแหละชอบความสงบรักสงบแต่ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายใน ล้ำเส้นจนเกินไปเนี่ยคือลักษณะนิสัยนะครับปีเกิด หนึ่งฐานหกกำลังของตัวเอง ชนปัตตนิโภคา ในลักษณะแบบนี้กำลังของตัวเองมันก็ส่งเสริมในเรื่องความเข้มแข็ง ในด้านของจะมีโภคาก็คือทรัพย์สิน ต่างๆได้ เมื่อมันโยงปัตตานีก็เป็นลักษณะของการต้องเกี่ยวข้องกับการทำงาน นะครับเป็นลักษณะการทำงานก่อนยังไม่พูดถึงเรื่องคู่ การทำงานมรณะก็ไปทำงานออกต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศนั่นแหละสุดแท้แต่วาสนาชีวิตเกิดมาไม่แน่นอนนะโลกนี้มันดังละครจะย่องย้อนไปพาไปทิศทางใดนะครับ เมื่อไปแล้วมันก็จะมีโภคานะมีทรัพย์สมบัติมีที่ทางเป็นของตัวเองเพราะตัวนี้ก็บอกอยู่แล้วว่าเสือมันมีอาณาเขตครอบครองเป็นของตัวเองเมื่อดูฐาน ปีเกิดวันเกิด ความขยันแล้วก็ย่อมจะนำมาซึ่งสิ่งที่จะมี เป็นบ้านเป็นที่ดินเป็นอะไรเป็นของตัวเองได้แน่ๆนะครับ อย่างตัวตำแหน่งเพื่อนฐานเพื่อนนี่ สี่ฐานสิบห้ากำลังพระจันทร์จันทร์เป็นตำแหน่งที่ดี อย่างนี้เรียกว่าต้องแนะนำให้เลือกคบเพื่อนนะเลือกคบเพื่อนที่ดีแล้วกันนะครับเอาถ้าพูดถึงตัวนี้ตัวหนึ่งสำคัญก็คือหลักการเงิน พฤหัสตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีของวันเกิดวันอังคารนะครับฐานสิบแปดตกพยายะมหาโจร อ่าแล้วก็ธนังด้วยถ้าจะแปลตามดาวพฤหัสธนังพันธุก็บอกว่าญาติพี่น้องสนับสนุนการเงินจะมีการเงินที่ดีญาติพี่น้องมีฐานะที่ดีแต่ทีนี้เมื่อมันมีฐานที่สามเนี่ย ญาติพี่น้อง พึ่งพาไม่ได้เพราะตกพยายะมักมีปัญหากันในเรื่องเงินทองทอง ก็ถ้าจะตีในลักษณะโยงกับมหาโจรด้วยก็หมายความว่าหากมีลักษณะการช่วยเหลือจากญาติมันก็คงเป็นแต่บางก็ต้องดูเป็นบางคนบางครั้งเอาบางคนอาจจะพึ่งได้ในลักษณะหยิบยืมแต่จะไปไว้ใจทุกอย่างก็ไม่ได้เพราะมันพยายะฐานสิบแปดโยงมหาโจรทรยศฉกฉวยผลประโยชน์ผลโอกาสได้เหมือนกันนะครับหากทำงานกิจการการค้าด้วยกันก็ต้องระวังจะมีปัญหาด้านการเงินอยู่เหมือนกันเพราะมีพยายะที่มันหมายถึงว่าความปกปิดซ่อนเร้นอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับ เรียกว่าก็ต้องดูเป็นคนเป็นเรื่องไปนะครับ ทีนี้ขอย้อนมาในตำแหน่งของการเงินอีกสักหน่อยหนึ่งซึ่งเป็นดาวอังคารฐานกำลังพระราหูนะครับ ไอ้ตัวนี้นี่ในมหาบุตรมัน ในมหาพูด ประจำปีเกิดก็เป็นตำแหน่งที่ไม่แน่นอน ก็ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายการเงินนะมันจะเก็บเงินไม่อยู่นะครับจะมีการใช้จ่ายที่ เป็นการใช้จ่ายที่หมดไปตามอารมณ์ตามความพึงพอใจของตัวเองนะเพราะมันเป็นฐานกำลังพระราหูความหลงความอยากได้อยากดีดื่มกินเที่ยวอะไรพวกนี้ต้องระวังนะครับ เมื่อมาดูกับดาวศุกร์ เอามาเทียบเป็นตำแหน่งการงานก็เป็นตำแหน่งอุตสาหะดาวศุกร์มันพูดถึงรายละเอียด ความปราณีตความงดงามความสวยความดูดี สอดแทรกในการทำงานมีคำว่าศิลปะเข้าไปด้วยเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็จะมีผลในลักษณะเชื่อมโยงกับตัวการงานประจำ นะครับให้ตัวนี้เป็นตัวรายละเอียดบอกเนื้อหา ในลักษณะของการทำงานมันจะต้องมีคำว่าให้มันดูออกมาดูดี ดูสวยดูงามสักหน่อยหนึ่งนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าทำงานอะไร ตำแหน่งนี้ก็ยังบอกว่าผู้ใหญ่เจ้านายก็ยังให้การสนับสนุนดีอยู่ นะครับอ่าทีนี้ตำแหน่งคู่ เป็นยังไงคู่เป็นดาวอาทิตย์ ฐานกำลังตัวเองเนี่ย ตกมรณะแบบนี้อืมเมียนี่จะมีกี่คนก็แล้วแต่เจ้าตัวจะเลือกเอาแล้วกันนะ แต่ลักษณะดวงแบบนี้คงไม่มีเมียคนเดียวหรอกนะครับโอกาสจะมีมากกว่าหนึ่งคนได้อยู่ ความคาดหวังของเจ้าตัวเนี่ยก็อยากได้เมียที่ดีนั่นแหละแต่คุณเธอผู้หญิงนี่ก็ค่อนข้างจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีในตัวเอง ยิงอยู่สักหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าจะจีบต้องเป็นมีสายเปย์กันไปด้วยสักหน่อยหนึ่งแต่ใช้แค่คารมคำพูดคงไม่ได้แอมนะ ถ้ามีคู่มีเมียก็ค่อนข้างจะต้องบอกว่าให้อยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยคำพูดคำจาอย่าได้รุนแรง อย่าเอาทิฏฐิหันหน้าเข้าหากันเพราะมันจะต่างคนต่างคิดต่างทำมันจะกระทบกระทั่งกระฟิดกระเฟียดทางสีหน้าและอารมณ์ใส่กันนะครับมิเช่นนั้นมันจะกลายเป็นศัตรูในเรือนอยู่กันไม่ยืดนั่นแหละนะครับ แต่บทสรุปจะได้เมียที่ดีนะคนนี้นะ มันมีตัวบอกอยู่นี่แหละในดวงนี่แหละนะครับ ทั้งมหาภูตทั้งฐานกำลังนี่แหละนะอาทีนี้ไปดูในตำแหน่งที่อยากจะบอก เป็นวิชาลับที่นำมาปรับใช้กับชัยภูมิดวง เสริมทักษะ ตัวนี้คือถ้ามีบ้าน ถ้ามีบ้านเป็นของตัวเองนะ ก็ให้ มีห้องพระ อันนี้คือห้องนอนห้องพระไปในตัวให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน ให้มีเสียงสวดมนต์ในบ้านด้วย ประจำบ่อยๆ จะนำความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าโชคลาภทางการเงินให้กับเจ้าของผู้บ้านผู้อยู่อาศัยเป็นอย่างดีนะครับโชคลาภจะไม่ขาดนะครับส่วนทางเข้าหน้าบ้านให้มีน้ำ ให้มีน้ำคือวางในลักษณะเป็นน้ำ เป็นน้ำตกน้ำอะไรที่มันไหลเวียนนั่นแหละ จะสร้างแบบไหนก็ได้แต่ต้องให้มีน้ำมาเป็นส่วนประกอบ ในอาณาเขตของบ้านแต่ให้อยู่ส่วนหน้าบ้านนะครับ ต้นไม้ก็ให้เป็นในลักษณะต้นไม้เล็กๆสองข้างเป็นเป็นไม้ประดับนั่นแหละเป็นไม้ประดับนะครับ ตัวนี้ก็จะเสริมเรื่องการอยู่การกินการเงินให้กับเจ้าตัวนะ ส่วนที่ทำงานห้องทำงานก็ให้ให้มันดูปลอดโปร่งโล่งสบายให้มีลมพัดผ่าน ด้วยดี ให้ ประประดับประดาตกแต่งออกโทนสีชมพูสักหน่อยนึงแต่ก็ไม่ใช่โทนหวานแหววนะให้ตัดด้วยพวกสีเทาสี ควันบุหรี่ให้มันดูแบบ ดูมีความเข้มขลังดูขลังๆสักหน่อยนึงนะ เออ สายมูอยู่คนที่เป็นสายมูนะสายมู ในลักษณะถ้าจะหาเงินออกแนวเป็นสายมูแล้วเพราะมีเก้า มีสิบสองในพื้นดวงชะตานี้นะครับ หากมีบ้านเป็นของตัวเองก็ให้สร้างบ้านหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ เพราะตำแหน่งบ้านที่จะได้มาเนี่ย ซื้อผ่อน นะครับ ซื้อผ่อน ค่อยๆสร้างค่อยๆหาไปนะ เนี่ยอย่างนี้นะครับ ให้สร้างลักษณะเป็นบ้านไม้บ้านสองชั้นก็ได้นะครับ มีมีได้แหละไอ้อย่างนี้เรียกว่ามีได้แน่ๆแหละนะ ในมหาพูดก็บอกว่าเป็นตำแหน่งราชาด้วยนะครับ แต่อาจจะได้มาช้าหน่อยตามกำลังของดาวเสาร์ถ้ามีมรดกล่ะส่วนว่าแม่มีมรดกมรดกก็จะยกมอบให้ นะแต่อาจจะไม่ได้เยอะไม่ได้มากหรอกนะครับ แต่ว่าแม่ก็เป็นคนที่หามาสร้างมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยสู้ชีวิตมากว่าจะมีทรัพย์สินได้มาถึงทุกวันนี้ลูกเห็นแม่ในความลำบากของผู้เป็นแม่ก็อยากจะสร้างอยากจะหาอยากจะสร้างบ้านที่อยู่ให้ แม่ได้อยู่ดีกินดีด้วยอย่างเงี้ยนี่คือถ้าเกิดว่า ออกแนว แม่ไม่มี มรดกให้ลูกก็จะเป็นคนที่ เห็นแม่แล้วก็จะเกิดแรงเห็นแม่ได้รับความลำบากมาก็จะเกิดแรงบันดาลใจสู้ชีวิตทำเพื่อแม่ สร้างบ้านสร้างหลังให้แม่อยู่ทุกให้แม่อยู่แล้วตัวเองกับแม่ก็อยู่อย่างเงี้ยนะมันจะออกแนวแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าหากจะมีบ้านของตัวเองนี่ก็ออกแนวซื้อผ่อนดาวเอา มันผ่อนดาวตรงไหนก็มันชนอรินี่แหละ มันชนอรินะครับ มันจะได้มามันไม่ง่ายมันต้องกินระยะเวลาสักหน่อยนึงนะ ครับก็ประมาณนี้แหละพอปากคอนะครับว่าจะเอาดวงคนที่ได้คู่ดีมาลงก็ยังไม่ได้ลงเลยอันนี้ขอติดไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็เอาตัวนี้ไปก่อนนะ ก็มีประมาณนี้นะครับขอให้โชคดีทุกคน ที่มาดูคลิปนี้ก็ขอให้มีความโชคดีทุกคนแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามดีๆเสมอมาสวัสดีครับ